สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหลา Channel เนาะทุกคนเนาะ ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหลาหน่อยเด้อ ทุกคนมื้อนี้สาวหลาสิพามาเบิ่งพืชผักสัตว์เลี้ยงของสาวหลาเนาะทุกคนเนาะว่าเป็ดไก่ หมูหมาเป็ดไก่สาวหลานะใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะทุกคน แล้วก็พวกไอ้ ผักพวกอิหยังที่สาวหลาปลูกไว้ ไปทุกคนไปเบิ่งนำกันเลย มามื้อนี้สิฉีดยาให้หมอนี่ ใส่ หมอนี่กินบ่อ้วนจักเทื่อแหม สิฉีดยาให้หมอนี่ พวกน่ะอันนั้นล่ะบ่พวกน่ะเกลือล่ะบ่
ฮะ
อันโตที่มันจ่อยโตฉีดตอนนั้นบ่ อืมสิฉีดให้หมอนั่น
มันกินเลี้ย
หมอนั่นกินหำบ่ดีก็เลยบ่อ้วน ย่านได้หอมจมว่าเลี้ยงหมูให้บ่อ้วนเนาะทุกคน อันโตที่มันใหญ่นี่มันเป็นตัวน้อยค่ะบ่ อืมทุกคน สิฉีดยาให้เพิ่นมื้อนี้ เพิ่นคือกินหำบ่ดีแท้นะ หมอฉีดยาหมู สัตวแพทย์ไอ้ จำเป็น <laughs> ถ้าหากว่าเราจ้างเขาเจ้ามาฉีดนะทุกคนเข็มละห้าสิบพันเนาะ อ่าพอแพตตี้ก็เลยซื้อมาฉีดเอง ไปถามวิธีฉีดนำเขาเจ้าเนาะทุกคน ใช้เอามาให้เบิ่งดูยานะ ยังให้แน่ ยาตัวนี้เนาะทุกคนที่ ซื้อมาฉีด อืมสัตวแพทย์ จำเป็น สัตวแพทย์หมู ฉีดยาหมู ให้เขามาฉีดกับแพงเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ซื้อมาฉีดเองได้ตั้งหกเข็มห้าสิบพันเนาะทุกคน แต่ให้เขาเจ้ามาฉีดนะมันแพงโพด ก็เลยต้องจำเป็นต้องฉีดเองตัวได้ประหยัดก็ต้องประหยัดเนาะทุกคนเนาะ ให้เขาเจ้ามาฉีดนะเขาเจ้าก็บ่ได้เป็นหมอหมูหรือว่าเป็นอิหยังดอกทุกคน เขาเจ้าก็เป็นนั่น คนธรรมดานี่แหละแต่เขาเจ้าไปเฮียนวิธีฉีดเอาเนาะทุกคนพอแพตตี้ก็เลยเฮียนเอาว่าฉีดแบบใด ถามเขาหั่นนะทุกคน เขาบอกว่าฉีดตรงไอ้ คอมันเด้อเขาบอกว่า ก็เลยไอ้ฉีด ฉีดมาเข็มที่หาแล้วทุกคนหมูก็บ่ได้เป็นหยังดอก ก็เลยว่าคิดว่าเออบ่เป็นหยัง เขามาจับมันเนาะทุกคนเนาะ ไก่ก็พอแพตตี้เกลือแล้ว บ่ได้เห็นดอกไก่มื้อนี้ <laughs> พอเกลือเกลือแล้วมันก็เข้าป่าเนาะทุกคน บ่บ่แม่นคนขี้คร้านเด้ เอ้า เห็นไหมข่อยคนขี้คร้านเนี่ยบ่ได้มาถึงจุดนี้เด้ เออ ป่าไปเกื้อหมู พวกที่เหลือกันทุกคนพวกหาโตเนาะทุกคน ส่วนของนี่มีอยู่สองโตเพราะว่าหมูทั้งหมดมีเจ็ดโตเนาะทุกคนเนาะ ไป ส่วนไก่พอแพตตี้เกลือแล้ว พอเกลือแล้วมันก็เข้าป่านะทุกคนผม <laughs> บ่เห็นมันดอกเพราะมันเข้าป่าเพราะบ้านสลามมันอยู่ติดป่านะทุกคน โอ้ อันนี้ก็บริเวณบ้านข้างล่างเนาะทุกคนที่ดินส่วนนี้อ่ะ เอฟ ซี ก็หลายคนหลายคนเพิ่นก็บอกว่า อ่าสลาคือบ่ปลูกพืชปลูกผัก ปลูกไอ้ หยังก็ พวกหมักยมซิดพวกไอ้หยังนะสลาสิเบิ่งก่อนเนาะทุกคนว่าสลาสิ ปลูกแบบใดสลาสิแบ่งโซนแบบใดเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้สลาขาดอย่างเดียวคืองบประมาณเนาะทุกคนงบประมาณสลาบ่มี นะมาเบิ่งหมูก่อนทุกคน นี่พวกนี้ก็ใหญ่เลยเด้ทุกคนส่วนโตนะ โตข้างนั่นกับเพิ่นที่เพิ่นจ่อยนะ ก็เริ่มอ้วนแล้วเนาะทุกคนพอฉีดวิตามินหมูให้แล้ว ของนี่เป็นหมูของสลาเองเนาะของนี่ ส่วนคอกก่อนนะเป็นหมูของ แม่หอมแล้วก็คอกตัวนั้นก็เป็นหมูของแม่หอมเนาะทุกคน ส่วนตัวนี้เป็นหมูของสลาเองสามตัว มันก็ใหญ่เลยเด้ทุกคน สลาคิดว่าอีกสองเดือนสลาสิขายออกแล้ว ให้มันได้ประมาณตัวละ ล้านสองล้านสามสลาก็สิขายออก ล้านสองล้านสามก็บ่ คิด <coughs> เป็นเงินบาทก็บ่แพงหรอกทุกคน ประมาณสองพันตัวละสองพันบาท ซื้อมาก็ตัวละพันแล้วทุกคนซื้อหมูนะ มาเลี้ยงไม่ยังอีกก็บ่พอสิได้กำไรดอกเนาะทุกคนได้แต่ฝากเงินเนาะ แต่ก็ยังดีกว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะทุกคน เฮ็ดไปพอได้ นิดๆหน่อยๆหยังแบบนี้ นี่ นี่ส่วนตัว <laughs> เห็นบ่ความแตกต่างบ่ทุกคน มันแตกต่างกันเลยเด้นี่ เพิ่นจ่อยช่วงก่อนนะคะก็มากินฮัมดีนี่ทุกคนว่าเอาวิตามินหมูมาฉีดให้เพิ่น เบิ่งความแตกต่าง ซื้อมารุ่นเดียวเด้ ส่วนตัวนี้ก็ อ้วนอ้วนเติบอยู่แต่ที่ใหญ่กว่าหมูคือตัวนี้ทุกคนตัวกลางนี่ น้อยกว่าหมูก็ตัวขอบ <laughs> ไก่ก็มากินน้ำหมูได้ไก่ก็ได้ ไปไปเบิ่ง ของยายหอมกันบัดนี้มาเบิ่งเจ้าหมูของยายหอมกัน ความดื้อของหมูยายหอม หมูยายหอมนี่ตัวใหญ่เด้ทุกคนเพราะมันมันคล้ายๆมันผสมหมูพันธุ์เนาะ มันก็เลยตัวใหญ่ กินเก่งกินหลาย <coughs> ในยายหอมก็หายอยู่เพิ่นว่าว่าเกลือหมูเพิ่นบ่ดีเพิ่นว่าหมูเพิ่นจ่อยจ่อยบ่ทุกคน เป็นตาจ่อยอยู่บ่นี่ เพิ่นหายเพิ่นอยากมาเกลือเองเพิ่นอยากมาเบิ่งเองรอบก่อนก็ย้อนเบิ่งหมูนี่แหละทุกคนเข้าโรงพยาบาลซะรอบก่อน ตั้งส่งขึ้นพอเห็นเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะ เฒ่าแล้วก็บ่อยู่ทมเฒ่ายายหอมก็ได้ อยากเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เลยเอาขึ้นมาดูแลให้เพิ่นแล้วเพิ่นมาเบิ่งเบิ่งมื้อก่อนก่อนออกไปเฮ็ดนาดำเอ้ยเกี่ยวข้าว เพิ่นว่าหมูเพิ่นจ่อยเพิ่นว่า จ่อยอยู่บ่มึงกินได้เก่งคือหยังนี่ ไปไปเบิ่งเป็ดกันทีนี่ไก่บ่เห็นดอกเด้อทุกคน ไก่ไปแล้วเขาป่าแล้วสิได้เห็นแต่เป็ด มันทุกคน พอมันนอนนี่นี่ มันนอนบน กกติ้วนี่ทุกคน มันนอนหมองกกติ้วนี่ มีแต่ขี่มัน นอนสูงไก่ก็ได้จับบ่ได้ดอกเวลาจับนะสิขายไก่นี่ยากยาก อ่ะทุกคน ตอนรอบก่อนเนี่ยสลาถ่ายให้เบิ่งอ่ะยังน้อยๆอยู่เนาะทุกคนเนาะรอบนี้นะบักใหญ่รอบนี้นะ <laughs> บักใหญ่แล้วรอบนี้มึงมันแลนมาหาสลา แลนมาหาสลาคิดว่าสลาสิเกลือมัน แต่บอกเกลือแล้วพอพอแพตตี้เกลือเรียบร้อยแล้ว ใหญ่ไวอยู่เด้อ <laughs> มาเป็นฝูงว่าได้เป็ด สิบสามโตทุกคน แต่สลาเบิ่งในส่วนร้ายมีแต่ตัวผู้เนาะ ตัวแม่สิประมาณสามโตเท่าที่สลาเบิ่งนะ ตัวแม่ประมาณสามโต แต่มาเบิ่งคักๆแล้วนะ เกือบหาผู้ใดนี่ แต่สิว่าเห็นแบบมันคือตัวแม่แท้ๆประมาณสามโตเนาะทุกคนเนาะ เป็ดในทางว่ามันตัวใหญ่แบบอันนี้ก็ได้อยู่ประมาณตัวละแสนเนาะทุกคน ตัวละแสนกับตัวร้อยกว่าบาททุกคนเอ้ยบ่ได้แพงดอกร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบประมาณนี้ คะแนนว่าเป็นเป็ดผู้ได้ถ้าหากว่าเป็นเป็ดแม่ก็บ่บ่ได้ เป็นแม่ตัวละสี่ห้าสิบ สี่ห้าสิบกับประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบบาทเนาะทุกคนเนาะ เป็ดไก่ก็บ่ได้เป็นราคาดอกอยู่ลาวอ่ะ ถือ เลี้ยงแพงขายถือคือว่าแหละ ใช่ละไก่เอ้ามุมนี้ก็สิเป็นบ่อปลาคือเก่าทุกคนหลังบ้านเลย น้ำก็เริ่มบกแล้วทุกคน พอฝนบ่ตกแล้วน้ำเริ่มบกแล้ว อีกประมาณสองเดือนสลาก็สิเอาปลาขึ้นแล้วเนาะทุกคน พอขายสลาก็สิขายเนาะ นี่ ต้นนี้มันก็คือต้นหมักแปบทุกคนบ้านสลาเอิ้นหมักแปบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ทุกคนที่มันเป็นลูกแบบนี้ ส่วนอยู่ประเทศไทยมันคล้ายๆถั่วลันเต้านะทุกคนแต่มันบ่แม่นถั่วลันเต้าเนาะ พวกตระกูลแปบ นี่ทุกคนหมากมันเป็นแบบนี้ ยังบ่ทันได้กินจักเทื่อดอกทุกคนเพราะมันกำลังเริ่มออกหมากพอแบ่มากินส่วนหลายนะ นี่ อันนี้ก็เป็นดอกแค่ทุกคน ดอกแค่ริมรั้ว <laughs> ฮะก็ปลูกได้ประมาณ สลาปลูกวังเดือนหกนี่ทุกคน ผ่านมาสองเดือนสามเดือน มันต้นใหญ่แล้วออกดอกแล้วทุกคนเลยนะต้นดอกแค่ แต่สลายังบ่ทันได้กินจักเทื่อมันร่วงถิ่มเบิด อันนี้ก็พวกดอกดาวเรืองเมื่อนั้นสลาก็เก็บไปขายก็ได้เงิน <laughs> สามพันกีบเนาะทุกคนเมื่อนี้ก็เริ่มหลายแล้ว อันนี้ก็แบ่เห็ดทุกคนเอ้ยสลายังบ่ทันแปลงใหม่อยู่ ทุกคนอันนี้ก็เป็นมะเขือพวงเนาะทุกคน ส่วนบ้านสลาเอิ้นหมากแข้งเนาะทุกคนเนาะ <laughs> นี่ อันนี้ก็เกิดเกิดโดยที่บ่ได้ปลูกเด้ทุกคนมันเกิดเองมันแต่มันก็ต้นใหญ่แต่สลาก็สิบ่ตัดมันดอกสลาสิให้มันเกิดแบบนี้ให้มันอยู่แบบนี้ให้มันต้นใหญ่ไปเลย ลูกใหญ่เด้ทุกคน อันนี้ก็ มะเขือพวงหรือว่ามะแข้งเนาะทุกคน ใบกะเพรา ปลูกพอได้กินเนาะทุกคนเนาะสละบ่ได้เน้นขายดอกสละเน้นกินแต่หากมันเหลือกินสละก็สิขายเนาะทุกคนเนาะออกมานี่ก็เป็นใบกะเพราเนาะทุกคนเนาะหลังเฮือน หลังเฮือนก็เป็นใบกะเพรา อันนี้ก็เป็นใบแมงลัก ริมริมมันริมเนาะริมบ่อก็เป็นใบแมงลักเนาะทุกคนเนาะ มาโซนนี้ก็เป็นหมากโตนเนาะทุกคน สละคิดว่าสิบ่ได้กินเลยได้ลูกมันใหญ่ขึ้นนะเมื่อนะเมื่อแต่ว่ายังบ่ทันแก่เนาะทุกคนพอเพตตี้ว่ายังบ่ทันแก่ มีอยู่สองลูกทุกคน โอ้ลูกนั่น ลูกนั่นก็ใหญ่เติบเนาะทุกคนเนาะ มีอยู่สองลูก พอสิบ่ได้ซื้อเนาะทุกคนซื้อเขากะ สิไปพันหรือเศร้าผู้ประจักษ์สำนี้ก็ได้ <laughs> มาโซนนี้ก็สิเป็นบวบนะทุกคนเนาะ บวบนี่ก็เก็บยอดขาย แต่ก่อนที่ว่ามีอันฟักทองเนาะมักอื้อสลักก็เก็บยอดขาย ส่วนตอนนี้ก็ตัวนี้ค่ะแก่แล้วทุกคนตัวนี้ ก็พอได้กินเด้ทุกคนพอพอเพตตี้เก็บขึ้นไปมือนั่นก็ประมาณสิบกว่าปลายหน่วยพุ่นแหละ เก็บขึ้นไปยังบ่ทันได้กินอยู่เอาไว้ลวกเนาะทุกคน นี่นี่ทุกคนนี่ นี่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 เป็นลูกแล้ว เอาใส่แกงหน่อไม้หรือว่าก็ ต้มเนาะทุกคนเนาะต้มจ้ำแจ่วเออเป็นหลายหน่วยเลยเด้ทุกคน พอเพตตี้เขาก็เก็บไปประมาณ สองมื้อที่แล้วมันก็เริ่มขึ้นมาอีกแล้วทุกคน บ่ค่อยได้มาสนใจมันดอก มันขึ้นต้นไม้นำทุกคนพุ่นน่ะ พอได้เก็บพอได้กินเออหลายหน่วยเลยทุกคน นี่พอปติบ่เห็นบ่จังเนี่ย เนี่ยทุกคน มันสิแก่แล้วเด้นี่ สละเก็บเลยดีกว่า เดี๋ยวมันสิแก่เนาะพอมันแก่ไวเก็บกันเด้อ อยู่นี่ก็มี แสดงว่าพอแพตตี้บ่เห็นเลย ทุกคนได้หลายเติบ พอแพตตี้ฮักเก็บบางสองสามมื้อที่แล้ว เนี่ยตัวนี้ก็แม่นอีกแล้ว ขนาดเราเลาะยังเก็บยังบ่ทันเบิดเลยนี่ สละเขามาแถวในพี่ทุกคน เนี่ย บริเวณโซนนี้ทุกคนโซนข้างเฮือนของสละสละเคยเห็ดเป็น อ่า สวน หมากอึกับสวนหมากบัวนั่นก็เป็นเผือกของยายหอมเนาะทุกคน เป็นเผือกของยายหอมล้อมให้สละมาปลูก นี่ก็เป็นเผือกเนาะทุกคน แต่หญ้าหลายสละยังบ่ทันได้มีเวลามาดูแลมัน นี่ก็สองลูกทุกคนแต่ยังบ่ทันใหญ่ปานใดสละบ่เอาดอก ไว้ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะ เนี่ยทุกคน ได้หลายเติบเลย เดี๋ยวสละสิลวกสิต้มกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บเนาะทุกคนเนาะ นี่ ไปสละสิพาไปเบิ่งสวนถั่วหมากถั่วเด้อทุกคนเด้อ หมากถั่วนะคะก็เก็บไปเมื่อวานนี้แต่บ่ฮู้ว่าสิ <laughs> ได้แล้วหรือยังสิเกิดแล้วหรือยังเนาะเมื่อวานนี้พากันเก็บไปตำแล้ว ได้สองขกบางใหญ่เลย อันนี้ก็คือบวบ <laughs> ทุกคนคนน้อยสละตื่นแล้วนี่ สละจะพาไปเบิ่งสวนหมากถั่วนะทุกคนเนาะว่ากกหมากถั่วสละนี่ออกหมากใจจำได้แล้วแต่เมื่อวานนี้พากันเก็บไปกินแล้วเนาะทุกคนเมื่อวานนี้เก็บไปกินแล้วเถื่อหนึ่ง ขึ้นมาจอบเบิ่งคนน้อยตื่นแล้ว คนน้อยก็ได้ ไปแม่ก็เลยอุ้มไปเลย พาไปเบิ่งพอพอแพตตี้ เพิ่นกำลังฮดอยู่เนาะทุกคนพอฮดอันถั่วแล้วกะ สิไปตลาดเนาะทุกคนเพราะว่ามื้อนี้สละสิปั่นเขาเนาะ สละสิไปหาซื้อปูซื้อปลามาเฮ็ด กับเขาวกับน้ำให้คนมาปั่นเขาสละเนาะทุกคน สิไปตลาดไปไปเบิ่งกันเลยว่า <laughs> สวนหมากถั่วสละ ออกใหญ่ออกน้อยส่ำใดแล้ว ปลูกพอได้กินทุกคนบ่ได้เน้นขายดอกเน้นกินเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน ส่วนเนี้ยมันเป็นเพี้ยไหมทุกคนนี่น่ะเป็นหมากละง่องละแง่ง ออกหมากหลายเติบเลยเด้ทุกคนหากะเก็บไปมือ บ้านมือซื่นนี่เนาะเก็บไป พอได้ตำเลยเด้ทุกคนนี่ เออพอแพตตี้ก็หดน้ำอยู่ พอได้ตำแล้ว ทุกคน บ่เน้นกินเนาะเน้นขายสำนี้สลากกับดีใจแล้ว บ่ต้องมาซื้อเขาเจ้าเนาะทุกคนเนาะ กำลังออกก็มีเนาะทุกคนเนาะ มาอยู่บ้านเจ้าของตัวใดเซฟได้ก็เซฟเนาะทุกคน บ่ซื้อทุกอย่างดอก โอ้โอ้เปียกพอจะตีโคตรข่อย นี่ แค่แนวบ่ตำกินซ้ำมันคนในครอบครัวเลยกะ ได้หลายขุกแล้วเนาะทุกคนเนาะ ทำนี่ก็มีความสุขแล้วเนาะชีวิต เอายังหลาย มาอยู่บ้านอยู่เมืองเจ้าของ นี่ พอได้ตามแล้วทุกคนนี่ ไป เอามาเบิ่งกันเลย กิจวัตรประจำวันของพ่อแพตตี้ ตื่นมา <laughs> เกลือเป็ดเกลือไก่เนาะทุกคน เกลือเป็ดเกลือไก่เกลือหมูแล้วแล้วก็มาหด ผัก พอหดผักแล้วก็เตรียมตัวออกไปเกี่ยวเขาเนาะทุกคนเนาะ อืม คนหน่อยก็ มานำ เบิ่งแหน่ทุกคน หมากยาวอยู่เด้นี่บ่ เห็นบ่นี่ ข้างในก็มี อีกสองมื้อ สิเก็บไปตำอีกแล้วทุกคน พ่อบริซื้อนะทุกคนเนาะ อ่ะทุกคนสลากกันจะขอจบคลิปสนี้เด้อ ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สลานี่เด้อ พอได้มีรายได้ หาเงินซื้อนมให้คนน้อยเนาะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายเน่พอแพตตี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>